สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษที่สมัยจัดทำขึ้นนะคะ เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงดาวโคจรวิปริตโคจรผิดปกตินะคะ มันก็จะมีรูปแบบของการใช้ชีวิตที่มันแปลกๆเข้ามา หลายๆคนแต่ละลัคนาราศีจะรู้สึกว่าดวงชะตาในช่วงนี้มันไม่ค่อยโฟลว์มันมีปัญหา มันมีเรื่องราวจุกจิก มันมีความอึดอัดใจนะคะ เนื่องจากสาเหตุใดเราจะมาวิเคราะห์กันและพูดคุยกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะย้ายเข้าเดือนกันยายนนั่นก็คือถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตานั่นเองนะคะทำไมในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมีนถึงมีความรู้สึกอึดอัดอึมครึม มีเกณฑ์รู้สึกว่าดวงชะตามันแปลกๆไม่ค่อยโฟลว์นะคะจะดีก็ดีไม่สุดเจอปัญหาจุกจิกมันเป็นเพราะอะไรเชิญรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะหลายๆคนนะบ่นกันเข้ามาเยอะมากๆค่ะว่าในระยะนี้ดวงชะตาค่อนข้างที่จะแปลกงอนแง่นนะคะมีเกณฑ์ผิดปกติหลายอย่างนะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าดาวหลายดวงได้ทำการโคจรวิปริตดาวที่อยู่ในจักรราศีทั้งหมดมีสิบดวงและตอนนี้สี่ดวงมีการโคจรวิปริตมันเกือบครึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันส่งผลต่อชีวิตของแต่ละลัคนาราศีอยู่แล้วนะคะเริ่มต้นจากดาวแรกคือดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินญาติผู้ใหญ่เครือญาติความมั่นคงเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับป่าการสื่อสารวาจาเอกสารหนังสือสัญญาข้อตกลงต่างๆแล้วในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรวิปริตเนี่ยประการแรกเลยนะคะชาวลัคนาราศีมีนอย่าพยายามไปรับปากอะไรกับใครอย่าพยายามไปค้ำประกันอะไรให้ใครไม่อย่างนั้นคุณเสียผลประโยชน์ไม่อย่างนั้นมันจะนำความเดือดร้อนบางอย่างมาสู่ตัวคุณบางคนชอบใช้คำพูดในการค้ำประกันนะคะอย่างเช่นถ้าทำไม่ได้นะเดี๋ยวพี่จัดการเองทั้งหมดเลย คำพูดทำนองนี้นะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะ ในระยะนี้ถ้าไม่มั่นใจอะไรก็อย่าเพิ่งไปรับปากกับใครนะคะ รวมไปถึงการค้ำประกันนะ การให้คนอื่นหยิบยืมเงินด้วย เราก็ต้องดูความโฟลว์การเงินของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรวิปริตนี้ยังส่งผลไปถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยค่ะ เพราะดาวพระพุธถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เมื่อโคจรวิปริตโคจรผิดปกติอย่างนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่หลายๆคนนะรู้สึกเอ่ออะไรแปลกๆบางอย่างในความสัมพันธ์ คู่ของคุณอาจจะมีความลับต่อคุณ หรือรู้สึกไม่ไว้ใจกัน หรือมีเกณฑ์ที่จะมีมือที่สามแทรกเข้ามา หรือมีเกณฑ์ที่จะมีบุคคลที่สามนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอน คำว่าบุคคลที่สามในความหมายของสมายอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อน เรื่องของญาติ เรื่องของคนในครอบครัวที่เขานำเรื่องนำราวมาเล่าให้คุณฟัง แล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจต่อตัวแฟนของคุณอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเหมือนกับการบอกเล่าจากคนอื่นแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันไม่เรียบรื่นนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องฟังแบบเขาเรียกว่าฟังหูไว้หู อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรในทุกๆอย่างที่ได้ยินมานั่นเองนะ เป็นช่วงที่ต้องพยายามประคับประคองค่ะ ในแง่มุมของการทำงาน การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มยังดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าสำหรับบางคนและบางช่วง อาจจะมีเกณฑ์ผิดใจกันกับเพื่อนในทีมกับเพื่อนในกลุ่ม หรือบางคนเคยทำงานอยู่กับกลุ่ม เอ ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปทำงานกับกลุ่ม บี แล้วไม่ได้อยู่กลุ่มเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันบรรยากาศมันก็เปลี่ยนไป ความรู้สึกของคนก็มีเกณฑ์เปลี่ยนไปตามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดาวดวงถัดมานั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวการงานของคุณนั่นเองนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ เมื่อมีการโคจรวิปริตซึ่งในวันนี้ที่สมัยอัดคลิปเนี่ยดาวพระพฤหัสยังไม่ได้โคจรวิปริตนะดาวพระพฤหัสจะโคจรวิปริตในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการโคจรวิปริตไปแล้วเนี่ยอันแรกเลยนะคะ ประการแรกเลยคือเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ชาวลัคนาราศีมีนจะเบื่อเซ็งนะคะ หมด passion หมดไฟ บางทีอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง หงุดหงิดกับคนรอบข้างได้ง่าย รู้สึกอารมณ์เสียกับบรรยากาศรอบตัวได้ง่ายนะคะ ไม่พอใจการกระทำของคนอื่นง่าย หรือคนอื่นอาจจะรู้สึกไม่ดีต่อคุณได้ง่าย ด้วยความที่สีหน้าลักษณะท่าทางที่คุณแสดงออกมา มันอาจจะเป็นลักษณะของการแสดงในมุมลบในเชิงลบจนเกินไป โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการพยากรณ์เนี่ยก็มาบอกกล่าวกันให้รู้ล่วงหน้า ว่าในช่วงที่ดาวประจำตัวโคจรวิปริตพยายามดูแล ตัวเองให้ดีทั้งสีหน้าท่าทางร่างกายคำพูดนะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายออดๆแอดแอดเข้าโรงพยาบาลต้องซื้อยามากินอันนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เพราะดาวประจำตัวโคจรวิปริตนั่นเองนะคะและอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยชาวลัคนาราศีมีนต้องระมัดระวังงานที่ทำอยู่มีเกณฑ์ผิดพลาดง่ายทำผิดแล้วผิดอีกแก้แล้วแก้อีกเสียเวลาหรืองานมันมีเกณฑ์ล่าช้าหรือไม่เช่นนั้นคุณคุยกับใครตกลงกับใครดีลงานกับใครไว้แล้วเขาไม่ทำตามที่ตกลงเขาไม่รับปากคุณเขาไม่มาชดใช้สิ่งที่เขาเคยพูดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีมันมีลักษณะแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบในแง่มุมของการทำงานหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะจากคนที่เคยช่วยเหลือคุณเคย support เคยผลักดันคุณตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นเขาอาจจะช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้เท่าเมื่อก่อนด้วยเหตุผลใดก็ตามกำลังเขาอาจจะไม่มีอำนาจเขาอาจจะไม่มีหรือเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณแล้วเขาไปผลักดันคนอื่นแล้วอันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ดาวดวงถัดมานะคะนั่นก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์ถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้ดาวดวงอื่นๆเลยนะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณดาวพระศุกร์มีความสำคัญตรงที่เป็นตัวแทนในเรื่องของการเงินการทองเป็นตัวแทนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วดาวพระศุกร์ท่านได้โคจรผิดปกติแบบนี้นะคะก็ย่อมส่งผลกระทบในแง่มุมของการเงินในแง่มุมของความรักในแง่มุมของเพื่อนเพราะเป็นดาวสหัชชะใครที่เคยดีกับคุณตอนนี้เขาอาจจะคิดร้ายกับคุณก็ได้เขาอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณเหมือนในช่วงที่ผ่านมาก็ได้เป็นช่วงที่ไม่ควรจะไว้วางใจใครจนเกินไปแต่ว่าดาวพระศุกร์โคจรมาลักษณะนี้มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้เดินทางบ่อยนะคะเพียงแต่ว่าการเดินทางของคุณมันมีรายจ่ายเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะก็ต้องรอบคอบในเรื่องของรายจ่ายยิ่งดาวพระศุกร์โคจรวิปริตโคจรผิดปกติรายจ่ายของคุณมันจะเยอะขึ้นจ่ายไปกับการเดินทางจ่ายไปกับเรื่องสุขภาพจ่ายไปกับทางบ้านจ่ายไปกับการกินอยู่กินใช้ที่มันไม่เหมือนเดิมดาวพระศุกร์เปรียบเสมือนดาวเศรษฐกิจของประเทศและในขณะนี้ดาวมฤตยูก็โคจรเข้าสู่เรือนการเงินของประเทศไทยดังนั้นราคาทรัพย์สินนะคะค่าเงินต่างๆข้าวของต่างๆมันแพงขึ้นราคามันเปลี่ยนแปลงวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆมันค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบชาวลัคนาราศีมีนได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะดาวดวงสุดท้ายคือดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมีนในขณะนี้โคจรวิปริตแล้วนะคะและจะเริ่มโคจรปกติในเดือนตุลาคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ในเมื่อดาวโชคลาภใหญ่โคจรผิดปกติแบบนี้ คุณอย่าเพิ่งลงทุนลงอะไรที่ต้องใช้เงินก้อนโตนะ ต้องรอบคอบก่อนนะ จังหวะนี้ยังไม่เหมาะ รอให้ดาวพระเสาร์มีความเข้มแข็งขึ้น ค่อยลงทุน ถ้าต้องใช้เงินก้อนโตก้อนใหญ่นะคะ จังหวะนี้เหมาะที่จะหาความรู้เพิ่มเติม เหมาะที่จะเพิ่มเพิ่มพูนทักษะให้กับตัวเอง เมื่อดาวเข้มแข็งไปลงทุนลงแรงในจังหวะนั้นก็จะงอกเงยดีมากยิ่งขึ้น นั่นเองค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นการมาพูดคุยมาเล่าบอกกล่าวกันเพื่อให้คุณได้ทราบคำพยากรณ์แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวคุณเองนะคะว่าทำไมในระยะนี้จึงมีคนทักเข้ามาค่ะมีคนคอมเมนต์เข้ามาค่ะว่าปัญหาเยอะมากนะคะดวงชะตามันแปลกๆมันงอนแง่นมันไม่เหมือนเดิมนะคะมันก็เกิดจากอิทธิพลของดวงดาวถึงสี่ดวงที่มีการโคจรวิปริตนั่นเองนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ